ด่วนคดีน้องชมพู่ส่อพลิกหมอชี้อาจเสียชีวิตเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนี Channel นะคะ
คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ยังเกาะติดสถานการณ์นะคะ คดีของน้องชมพู่นะคะ กว่า 2 เดือนแล้วนะคะ กับคดีนี้นะคะของน้องชมพู่ที่ขณะนี้นะคะยังไม่ปรากฏหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ยืนยันนะคะว่านี่คือการฆาตกรรม ขณะที่แม่น้องชมพู่นะคะ ล่าสุดปัดตอบสื่อแล้วนะคะ ในวันที่ 11 กรกฎาคม 63 นะคะ นับเป็นวันที่ 61 แล้วนะคะสำหรับการสืบสวนสอบสวนคดีของน้องชมพู่นะคะ เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะตำรวจฝ่ายสืบสวนนับร้อยนายนะคะ ยังคงเดินหน้าหาหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดีนี้อยู่นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าขณะนี้นะคะยังไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ยืนยันว่าน้องชมพู่ถูกฆาตกรรมนะคะ ด้านนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ผู้ผ่าชันสูตรศพน้องชมพู่เป็นคนแรกนะคะ เปิดเผยผลชันสูตรอย่างละเอียดในที่ประชุมคณะกรรมาธิการของรัฐสภานะคะ บอกว่าได้ทำการชันสูตรศพเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันนะคะว่าสภาพศพภายนอกมีเพียงร่องรอยขีดข่วนที่อาจเกิดจากกิ่งไม้ ซึ่งรอยขูดขีดจะกระจายเป็นกลุ่มๆ แต่พบมากที่สุดบริเวณแผ่นหลัง รองลงมาก็คือเหนือข้อเท้าด้านซ้ายนะคะ ซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิตอยู่นะคะ ส่วนอวัยวะภายในนะคะ มีหลายส่วนที่เริ่มเน่าจนไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ แต่ก็ยืนยันนะคะว่าสมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายนะคะ และในส่วนกะโหลกศีรษะก็ไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ ขณะที่กระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่เลยนะคะ มีเพียงของเหลวประมาณ 10 มิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญอวัยวะเพศไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการล่วงละเมิดนะคะ เยื่อพรหมจารียังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ โดยนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์มองว่าหากไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ก็ยังมีความเป็นไปได้ กรณีพลัดหลงป่าจนขาดสารอาหาร ขาดน้ำ ขาดอาหารนะคะ เป็นผลให้เสียชีวิตได้นะคะ โดยมองว่าแม้จุดที่พบศพน้องชมพู่นะคะ จะต้องขึ้นเขาไปประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะคะ แต่น้องมีระยะเวลา 3 วันก่อนจะเสียชีวิตนะคะ ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวช่อง 8 นะคะ ได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับแม่ของน้องชมพู่นะคะ ถึงประเด็นการสันนิษฐานของแพทย์นะคะ ถึงประเด็นสันนิษฐานของแพทย์ว่า มีความเป็นไปได้สูงไหมที่น้องชมพู่เนี่ยอาจจะเสียชีวิตเองนะคะ อย่างไรก็ตามแม่ของน้องชมพู่ตอบได้เพียงสั้นๆนะคะว่าถ้าผลออกมาเช่นนั้นก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรเหมือนกัน ส่วนกรณีที่ตั้งข้อสงสัยว่าผู้ก่อเหตุอาจเป็นลุงพลนั้น แม่ของน้องชมพู่นะคะ ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้กับผู้สื่อข่าวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวยังติดต่อไปยังลุงพลนะคะ โดยลุงพลเนี่ยบอกว่าถ้าหากผลทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาว่าน้องเสียชีวิตเอง โดยส่วนตัวก็ต้องเชื่อตามหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ผลที่ออกมาก็ต้องชัดเจนพอที่จะทำให้พ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยยอมรับนะคะ เพราะพวกเขาก็คือผู้ที่สูญเสียลูกสาวไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ